เกิดอะไรขึ้นทำไมทรงผมนี้ถึงเริ่มมาฮิตในไทยหรือมันจะเป็นเทรนด์สองพันยี่สิบหก
ไทย
และดัดกับระดับท็อปในญี่ปุ่นจะต่างจากไทยไหม คือช่วงนี้เห็น feed คนไทยไปดัดผมกันหมดฉันก็ไปทำมาเหมือนกันที่โตเกียว
แล้ว
ถึงฉันจะตัดผมสั้นมานานแต่นี่คือครั้งแรกในการดัดแล้วคนในอจสงสัยกันมากว่าฉันมาทำงานที่ญี่ปุ่นหรอเฉลยในนี้เลยแล้วกันว่าคุณพี่ทาคุคนนี้แหละทักมาชวนเอง
ดัด ช
ก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเพราะจริงๆทริปนี้มีแผนอยากลองตัดผมที่ญี่ปุ่น แต่รู้ป้าตอนแรกฉันบอกว่าไม่ดัดเด็ดขาด เป็นคนซีเรียสเรื่องผมมาก เพราะอาชีพที่สองรองจาก hunter สาวคือการเป็นแบบ ถ้าออกมาไม่เลิศคือลำบาก แล้วนี่ดัดร้อนนะ get ปะแต่คุณพี่ทาคุบอกว่าไม่ต้องห่วง เพราะเขาเป็นนักออกแบบดัดผมระดับท็อปในญี่ปุ่น คือถ้าพี่จะขิงขนาดนี้
ฉันเลยไม่เตรียม ref อะไรทั้งนั้นคนไทยอะเนาะไว้ใจกันเกิน
แต่เทคนิคการซอยช่างญี่ปุ่นเทพจริงแกดู
อ่ะเริ่มและแอบตื่นเต้นนะเนี่ย แต่ที่แปลกใจคือเขาดัดร้อนให้เพราะเห็นในไทยดัดเย็นกันหมด ชื่อมันดูผมเสียเนาะแต่จริงๆการดัดร้อนเหมาะกับคนผมแห้งนะงงปะ
ราคามันแพงกว่าดัดเย็น
ลอนจะละมุนกว่าแต่ความเสี่ยงสูงกว่าองศาต้องแม่น แล้วแกเห็นช่างแต่ละคนใช่ปะว่าโคตรเท่
แบบ
เท่กันทั้งร้านอะตัดภาพมาที่สภาพฉัน
แล้ว อ่ะ นี่กำลังน้ำยาที่หมักไว้แล้ว เริ่มมีทรงไหม
พี่บอกว่าคนญี่ปุ่น love การดัดผมมาก นี่ก็ดีใจนะที่เชียร์ให้ทำมาคือชอบมากแถมใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วย
เพราะออก เพราะเขาสอนเซตแค่แบบใช้โฟมคือออกบ้านได้แล้ว
แถมให้โฟมของที่ร้านมาอีกคือนาง nice มาก จากที่ดูมาทุกคนคิดว่างานเขาเหมือนในไทยไหม
แล้วชอบเราลุคผมตรงหรือผมนี้มากกว่ากัน